เห็นตัวเลขมันเข่ากับมวลเนาะพี่น้องมวลทั้งไทยทั้งลาว ลาวกับมวลค่ะ เข่ากันสนั่นหวั่นไหวเลยเลขก็เป็นตะมวลค่ะ นี่ดีกว่าตัวเลขเยอะเฉยๆ แต่กับเข่าค่ะ ตัวเลขหน่อยๆกับเข่าก็เล่มเป็นมวลมวลน้ำพี่น้ำนองเนาะค่ะ เอาอย่ายืนงงในดงเลขเด้อพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้มาเพื่อเป็นแนวทาง หวยรัฐบาลไทยค่ะ ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะได้มีหลายๆรางวัลให้ ลุ้นกันค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ อันนี้เป็นหวยรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะ หวยรัฐบาลไทยเป็นของน้องฟ้าใสค่ะ น้องฟ้าใสให้มาเมื่อวานเด็กน้อยสี่ขวบนะคะ น้องให้เข้าทุกวันเลย แล้วก็ลาวพัฒนาใช่ค่ะ เกือบทุกงวดละค่ะพี่น้อง ถ้าน้องอารมณ์ดีน้องก็ให้เลย ค่ะเมื่อวานที่จินตนาไปตามก็คือน้องให้มาสองเจ็ดหก แต่ถามน้องน้องบอกว่าเป็นรัฐบาลไทย ก็เลยลงรัฐบาลไทยแต่ก็ไปออก ลาวนำเนาะค่ะเจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ อ่าอันนี้ยังไม่ได้สรุปเด้อค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิงเพื่อ เอ่อ ยังไงล่ะ เอามาให้ดู ดูไว้ก่อนค่ะ ว่ายังบ่สรุปค่ะ เพราะว่าดูเปรียบเทียบตัวเลขเฉยๆค่ะพี่น้อง ดูเปรียบเทียบตัวเลขก็คือตัวเลขมันจะคล้ายๆกันทั้งที่มีน้อยๆสำนักอะค่ะ มีแค่น้อยๆสำนักแล้วก็บางสำนักเอ่อมีมี เจ้าคำนวณก็คืออันนี้น้องให้มา น้องให้มาด้วยที่ว่าน้องมีเซนส์ค่ะ น้องฟ้าใส เดี๋ยวจะไปตามอีกโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่สุดท้ายนะคะ แค่เอามาเปรียบเทียบให้ดูตัวเลขค่ะ สังเกตตัวเลข ว่าจะมีเลขเจ็ดเลขสองเนี่ย มันรู้สึกว่า จินตนามานั่งดูแล้วมันชนกันค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยอยากเอาให้มาดูค่ะ อย่างเช่นเนี่ยรัฐบาลไทยของ อาจารย์นิรนาม อันนี้ยังไม่ลงเลยนะคะ แต่ขอเสนอวันนี้เลยก็คือของอาจารย์นิรนามให้มา สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ค่ะ อาจารย์นี้ให้มางวดที่แล้วให้มา เลขหลักแปดค่ะ จินตนาเห็นแปดดังมากก็เลยไม่ลงค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยงวดนี้ก็เลย พอจะเอามาลงปุ๊บมันก็ เหมือนกับไปชนเจ้าอื่นด้วยค่ะ ก็เลยแต่อาจารย์ให้มาแล้วค่ะ ก็เลย ก็เลยว่าอ่ะไหนๆก็ได้ลงแล้วนะคะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดตัวเลขดีๆค่ะ ที่จะนำมาเสนอค่ะ จินตนาพยายามจะเอาตัวเลขคนที่คำนวณเลขที่อยู่ใกล้ๆตัว แล้วก็เห็นประวัติเขาเองด้วยตัวเองก่อนค่ะ คุณผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมที่คำนวณเลขได้แล้วอยากได้อยากมาแบ่งปันในช่องจินตนา Channel ก็ได้ค่ะ จินตนาก็จะเอาลงให้เลย แต่ งวดแรกก็อาจจะยังไม่การันตีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ครั้งต่อไปก็อาจจะแบบชินแล้วว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ย ก็คือเห็นเห็นกันค่ะ ก็เลยมาลงให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ก่อนวันที่สิบหกนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่โค้งสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะเอามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าก็คืออาจารย์ให้มาที่ให้ดูก็เพราะว่าเปรียบเทียบตัวเลขมันจะมีคล้ายๆกันค่ะ คือสี่ แล้วก็หนึ่งค่ะ จะจะมาแบบ คล้ายๆกันเลย แล้วก็มีสองค่ะ นี่ค่ะอ่าก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองค่ะ อันนี้ของอาจารย์นิรนามนะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะให้ดูอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ <coughs> ข้าวปุ้นฮอนค่ะ <coughs> งวดที่แล้วบังเอิญไปไหว้พระก็เลยไปเจอค่ะ ไปเจอก็เลยไปนั่งที่ร้านข้าวปุ้นหลังจากไหว้พระเสร็จ ทีนี้ก็เลยเห็นเขาคุยกันเรื่องเลขค่ะ เขาถูกศูนย์เก้า ทีนี้พอถูกศูนย์เก้าปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยเราคำนวณได้มันเข้าอยู่เนาะอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยอีกอย่าง อ่ามัน เขามีหลายสูตรอย่างเงี้ยค่ะ เขานั่งนั่งนั่งดูอยู่พอดีเรากินขนมก็เลย ก็เลยเอียงหูฟังนิดนึงค่ะ นิดนึง ทีนี้พอเสร็จก็เลยถามเขาว่าเลขที่มามาจากไหนทำไมถูกหวย เขาก็เลยบอกเออก็เลยเล่าให้ฟังค่ะ เป็นมิตรมากก็เลย ก็เลยขอเขาในวันรุ่งขึ้นค่ะ แล้วเขาก็คำนวณให้เลยว่างวดต่อไปมีสามนะ แต่มันก็ไปชนเลขดังอีกหลายสำนักค่ะ คุณผู้ชม สูตรอาจจะใกล้เคียงกันเนาะสูตรออกมาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ได้มาตั้งแต่วันแรกที่หลังจากที่หวยออกนะคะ สูตรเลขของอแม่ค้าข้าวปุ้นฮ้อนนะคะ ก็คือให้มาสี่สามห้า แล้วเขาก็บอกด้วยว่ามีล่างมีบนค่ะ ก็คือล่างก็เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ค่ะ <coughs> ตัวเลขน่าติดตามนะคะ แล้วก็มีน้อยชุดด้วย แล้วก็ประวัติเขาก็โอเคอยู่ค่ะ แต่เขาแบบทำนวนเองเล่นเองนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ถึงกับขนาดรวย แต่ว่าให้มีกินทุกวัน น้ำซึมบ่อทรายค่ะ กินนิดเดียววันละนิดเดียวค่ะ แต่ได้ทุกวัน ค่ะ แล้วก็อ่า เจ้าต่อไปฝากติดตามด้วยนะคะ กดช่องจินตนา Channel ติดตามไว้เลยค่ะ กดแชร์ไว้เลยจะได้ไม่ลืมไม่ไม่ไม่พลาดนะคะ ถ้ากันลืม กดติดตามไว้แล้ว ทีนี้ไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน บางทีอาจจะไม่แจ้งเตือน บางคนบอกทำไม่เป็น ถ้าทำไม่เป็นก็ลองลองจิ้มเข้าไปดูนะคะ มันจะมีให้เลือกอยู่ ถ้าเรา เห็นตัวเลือกแล้วเราอยากเลือกอันไหนก็เลือกไปเลยค่ะ แล้วก็กลับมาที่เก่าได้ค่ะ เล่นโทรศัพท์ไม่ต้องกลัวมันไปไกลค่ะก็ มันมีตัวให้เลือกอยู่ ถ้าไม่รู้จริงๆก็ถามลูกหลานก็ได้นะคะ แล้วก็ เลขรัฐบาลไทยของ อาจารย์ท่านนี้บอกว่าอย่าเพิ่งลงชื่ออาจารย์นะ ประวัติมีค่ะ อันนี้ประวัติมีอยู่ในไลน์แชทค่ะ แชทไลน์เนี่ยมีประวัติอยู่ สามสี่งวด ย้อนหลังไปมีให้ดูอยู่ค่ะ อาจารย์คนนี้ อาจารย์ให้มาเป็นเลขขันน้ำมนต์ค่ะคุณผู้ชม แล้วให้รอโค้งสุดท้ายจะคัดมาให้เหลือแค่สองชุดค่ะ สองชุดก็คือสองคู่ค่ะพี่น้อง สองชุดก็คือสองคู่เท่านั้น ทุกงวดแกจะทำอย่างนี้ค่ะ แต่โค้งสุดท้ายจริงๆก็คือช่วงใกล้หวยจะออกค่ะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรประมาณนี้ค่ะ ติดตามช่องจินตนาไว้นะคะ ถ้าไม่กลัวจะพลาดนะคะ อันนี้ไม่โม้ค่ะ อันนี้ตัวเนี้ย ก็คือ เห็นค่ะ ตัวเนี้ย สาเหตุที่ไม่ซื้อก็เพราะว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก มันมีเจ้าอื่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับส่งมาให้ดูให้เห็นแล้ว อันนี้การันตีได้ค่ะ อันนี้ก็ให้พี่น้อง อย่าพลาดนะคะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ จะได้เห็นโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าอาจารย์จะคัดตัวไหนไว้ค่ะ มีสองคู่เท่านั้นเองค่ะ น่าสนใจงวดที่แล้วก็ให้โค้งสุดท้ายมาตอนช่วง สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วก็ให้มาแค่สองคู่กับศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเท่านั้นก็เข้านะคะ ศูนย์เก้าเต็มๆไม่ต้องกลับเลย ค่ะ ติดตามไว้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือของพ่อเสิร์ชค่ะ พ่อเสิร์ชคำนวณ อ่า ดูตัวเลขเหมือนจะเยอะกับกว่า อาจารย์ท่านอื่นนะคะ แต่มีตัวเลือกให้ก็คือตัวขีดเส้นใต้ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวเลขคล้ายกันมาก ให้ดูหน่วยบวกวินพ่อนะคะ แถมตัวรูดยังเป็นเลขสี่อีกค่ะ มีสี่กับสองอีกข้างบนตัวเด่น เด่นสอง รองเจ็ดกันสี่ยังมีสี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วยังมีเจ็ดอีกตัวเลขมันจะคล้ายๆกันค่ะ จินตนาก็เลยนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนวันที่หวยจะออกค่ะ อ่า อันนี้ให้ดู ถ้าจำไม่ได้ให้แคปต่อเลยนะคะ แคปแคปเอาไว้เลย มันจะได้ดูต่อกัน เพราะว่าจะไม่เรียงเลข เพราะว่า อ่า หน้ากล้องมันจะไม่ถึงนะคะ จะเห็นไม่ชัดค่ะ อันนี้ให้ผู้ชมดูเองค่ะ รัฐบาลไทยไปหยิบจับฉลากสลากกินแบ่งนะคะ ของรัฐบาลค่ะ หยิบลอตเตอรี่ไว้เลย บางทีเลขท้ายเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ยังมีค่ะ รางวัลที่หนึ่งก็ยังมีนะคะ ให้จับไว้เลย ให้ดูตัวเน้นรูดของพ่อเสริฐเป็นหลักค่ะ พ่อเสริฐเนี่ยรูดไม่เคยหลุดค่ะ รูดจริงๆค่ะ อ่าอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางไว้นะคะ เพื่อเปรียบเทียบค่ะ กับตัวเลขที่มันคล้ายๆกันให้คุณผู้ชมดูเฉยแต่ทีนี้รอโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งจริงๆก็คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ติดตามเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณที่ชมช่องจินตนา Channel ทุกคนค่ะ ขอให้สุขภาพดี มีโชค มีลาภกันหมดทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ